สวัสดีจ้า ไปเที่ยวตากไปกันป่ะ EP ที่ 19 วันนี้พวกเรา OTOP New Gen on Tour พาทุกท่านมาที่นี่เลยค่ะ บ้านปากร้องห้วยจี้อำเภอบ้านตาก จังหวัดตากจ้า ที่นี่มีศูนย์การเรียนรู้ชุมชน บ้านปากร้องห้วยจี้ มีทั้งอาหาร ผลิตภัณฑ์ นวัตกรรมที่น่าสนใจมากเลยนะคะ ที่นี่เน้นการพัฒนาผลิตภัณฑ์ ทั้งคนแล้วก็การตลาดค่ะ เต็มไปด้วยสวนลาน สวนตาล เป็นหมู่บ้านที่ติดแม่น้ำปิง อาหารพื้นถิ่นของที่นี่ก็จะเป็นแกงบอน ราบคั่ว ผักสด ข้าวแคบดิบ ขนมตาล ขนมครก ส้มริ้ม และที่ลืมไม่ได้เลยนั่นก็คือน้ำตาลสดค่ะ ที่นี่มีแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นจุดเชื่อมโยง ไม่ว่าจะเป็นเชื่อมโยงกับกาดต้าตง วัดพระบรมธาตุ เขื่อนภูมิพล ที่นี่เขามีกิจกรรมให้ทำนะคะ นั่นก็คือการทำผลิตภัณฑ์จากใบลาน สร้างผลิตภัณฑ์ของที่ระลึกต่างๆ อย่าลืมมาที่นี่กันให้ได้นะคะ ปากร้องห้วยจี้ บุกผัก ถักตาล น้ำตาลสด อย่าลืมมาดูกันให้ได้นะคะ